สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่อ่าวมะนาวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และที่เห็นอยู่นี้นั้นก็คือเครื่องบิน Hawk สามนะฮะ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เคยประจำการอยู่ที่ กองบินน้อยที่ห้าอ่าวมะนาวนี้แล้วเคยผ่าน สมรภูมิหรือการรบในครั้งสงครามโลกครั้งที่สองในวันที่ญี่ปุ่นบุกมาที่อ่าวมะนาว ในวันที่ แปดธันวาคมนะฮะ ในเช้ามืดวันที่แปดธันวาคมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะฮะญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่ อ่าวมะนาวและอ่าวประจวบนะฮะตามแผนการบุกเข้าไปยัง ไปทางด้านประเทศอินเดียนะฮะ และที่นี่นั้น ก็ได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะฮะในเช้ามืดวันนั้นเรืออากาศตรีแม้นประสงค์ดีนำ Hawk สามซึ่งเป็น เครื่องแรกในการบินขึ้นเพื่อจะหวังไปทิ้งระเบิดใส่ยังเรือรบของข้าศึกนะฮะแต่เนื่องด้วยความมืดทำให้การทิ้งระเบิดนั้นพลาดเป้า แต่ท่านก็ได้เดินทางต่อเพื่อจะไปยังแจ้งเหตุให้กับทางกองทัพอากาศที่สนามบินอื่นได้ทราบถึงการบุกมาแล้วของญี่ปุ่นนะฮะ แต่เครื่องของท่านนั้นก็ได้รับการยิงจากทหารภาคพื้นดินของญี่ปุ่นจนเครื่องได้รับความเสียหายสุดท้ายก็ต้องร่อนลงที่แถวเพชรบุรีนะฮะและท่านก็เดินทางต่อไปยังสนามบินโคกสำโรงที่นครปฐม นั่นเองนะเพื่อแจ้งไม่ใช่โคกสำโรงนะต้นสำโรงถ้าโคกสำโรงนั้นจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
นอกจากเครื่อง Hawk สามของเรืออากาศตรีแม้นประสงค์ดีแล้วยังมี Hawk สามลำที่สองของ พันจ่าอากาศเอกพรหมชูวงศ์ได้ทำการวิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขณะที่กำลังวิ่งขึ้นนั้นถูกญี่ปุ่นยิงเข้ามาจนฐานล้อหักเสียหายเครื่องฉลับลงข้างทางนักบินกระโดดออกจากเครื่องแต่มิวายก็ยังถูกทหารญี่ปุ่นตามเข้ามาแทงด้วยดาบปลายปืนจนเสียชีวิตนะฮะนอกจากเครื่อง Hawk ลำที่สองแล้วยังมีเครื่อง Hawk สามลำที่สามที่กำลังเตรียมการจะวิ่งขึ้นโดยมีจ่าอากาศเอกจำเนียรวาริยกุลและจ่าอากาศเอกพรเฉลิมสุขกำลังเตรียมเครื่องอยู่นั้นก็ได้ถูกลุมเข้ามาแทงและฟันโดยทหารจากฝ่ายตรงข้ามนะฮะจนจ่าอากาศเอกจำเนียรเสียชีวิตและจ่าอากาศเอกพรนั้นข้อมือเกือบขาดเลยนะฮะและนี่ก็คือวีรกรรมของเครื่องบิน Hawk สามที่กองบินน้อยที่ห้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่เราเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ
เครื่องลำนี้จะเป็น เครื่องจำลองแล้วนะฮะเครื่องลำนี้จะเป็นเครื่องจำลองแล้วเครื่องจริงนั้นจะอยู่มีเพียงเหลือลำเดียวในโลกและในประเทศไทยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศที่ดอนเมืองนะฮะ
เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบิน Hawk สามกันดีกว่าฮะเครื่องบิน Hawk สามนั้นในยุคนั้นถือว่าเป็นเครื่องบินทั้งเป็นเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทิ้งระเบิดหลักของประเทศไทยแบบหนึ่งเลยนะฮะเครื่องแบบนี้เนี่ยมีความเร็วสูงสุดถึง สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเพราะว่าเขามีความพิเศษในสมัยนั้นก็คือเขาสามารถพับฐานล้อขึ้นไปเก็บไว้ได้ไม่เป็นตัวที่ไปต้านอากาศเอาไว้นะฮะ มีความเร็วเดินทางถึง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะ มีรัศมีในการปฏิบัติการ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะฮะ บินได้สูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ฟุต เพราะเขามีเครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงสูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะฮะ ระบบฐานล้อหลักนั้นสามารถพับเก็บได้ด้วยการหมุนด้วยมือโดยนักบินเองนะฮะ ส่วน cockpit หรือว่าห้องนักบินนั้นเป็นแบบเปิดโล่งโดยมีกระจก windshield หรือกระจกกั้นลมด้านหน้าให้นะฮะ ถึงนี้จะเป็นแบบจำลองแต่ผมดูแล้ว ลักษณะนี้เหมือนกับลำจริงที่ดอนเมืองที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเลยนะครับทุกคน ส่วนอาวุธนั้นมีปืนกลอากาศยิงลอดวงใบพัดนะฮะ โดยจะต้องยิงที่รอบเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ถึง สองพันแปดร้อย รอบนอกนั้นอาจจะยิงใส่ใบพัดตัวเองได้นะฮะ และยังมี hardpoint ติดตั้งระเบิดอยู่กลางลำตัวแบบนี้รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยสิบห้า กิโล และบริเวณปีกทั้งสองข้างได้อีกข้างละ ห้าสิบสาม กิโลนะฮะ ที่ปีกล่าง เห็นระเบิดห้อยอยู่อย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนสมัยก่อนที่ผมเคยอ่านนิตยสารชื่อแทงโก้นะฮะ เกี่ยวกับการบินนี้ เขาบอกว่ามันเคยมีโจทย์อันนึงไว้คัดเลือกนักเรียนอะไรสักอย่างเพื่อไปดูงานต่างประเทศนี่แหละฮะ ประมาณว่าถ้าเรามีเครื่องบินอย่างนี้บรรทุกระเบิดมาเพื่อที่จะไปโจมตีเรือ ในกลางทะเลอ่าวไทย แต่ระหว่างนั้นมีเครื่องบินข้าศึกบินขึ้นมาสกัดกั้น เราจะเข้าโจมตีเครื่องบินสกัดกั้นโดย หนึ่ง ปลดระเบิดแล้วเข้าโจมตีหรือ สอง เข้าโจมตีทั้งๆที่มีลูกระเบิดอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นโจทย์ที่แปลกๆดีนะครับ สมัยนั้นเขาแซวกันว่าเป็นโจทย์ลิงอุ้มแตงนะฮะทุกคน ถ้าใครเคยทันอ่านในนิตยสารแทงโก้อาจจะจำเรื่องตำนานข้อสอบลิงอุ้มแตงได้นะฮะ ต้องขอขอบคุณนิตยสารแทงโก้ด้วยนะฮะ และนี่ก็คือมุมมองจากทางด้านหลังนะครับ ถึงแม้จะเป็นแบบจำลองแต่ผมคิดว่าโอ้เขาทำได้แบบเหมือนของจริงเลยทีเดียวนะฮะ และนี่ก็เป็นมุมมองจากด้านบนลงมาด้านล่างอีกทีนึงนะครับ นี่เลย
ทุกคนครับและนี่ก็อีกลำหนึ่งที่เคยประจำการอยู่ที่ กองบินห้าที่นี่นะฮะนี่ก็คือเครื่อง T หก หรือ T หก ที่ผลิตในอเมริกาโดยบริษัท North American นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะว่าเครื่องบินลำนี้นั้นมีคุณสมบัติมีความเร็วเท่าไหร่กันบ้างเขาบอกว่าในยุคของเขานั้นน่ะในยุคที่เขาเข้ามาประจำการนั้นเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยสุดๆความเร็วนี่ถึงสองร้อยหกไมล์เลยนะแต่เป็นเครื่องบินฝึก ความเร็วไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะสำหรับเครื่องบินฝึกในยุคนั้นสำหรับเครื่อง T หก แบบนี้นะฮะ
เครื่องบิน T หก Texan นั้นสร้างโดยบริษัท North American นะฮะ แน่นอนชื่อ North American ไม่ได้สร้างในจีนแดงแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสร้างในอเมริกานั่นเองนะครับทุกคน เริ่มขึ้นบินครั้งแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนปีคศหนึ่งเก้าสามห้าโอ้ดูสิฮะทุกคนตอนนี้นี่ปีคศสองพันยี่สิบสามแล้วผ่านมานานมากแล้วนะฮะเครื่องยนต์นั้นใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney อาร์ หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอ เอ็น หนึ่ง นะฮะให้กำลังหกร้อยแรงม้าหนึ่งเครื่องยนต์นะครับเพราะมีหัวเดียวก็ต้องหนึ่งเครื่องนะฮะถ้ามันหลายเครื่องมันจะไม่มีที่ติดเอานะฮะ ให้ความเร็วสูงสุดถึงสามร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วเดินทางสูงถึงสองร้อยสามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ กรุงเทพเชียงใหม่นั้นใช้เวลาเดินทางแค่ไม่เกิน สองสาม ชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับความเร็วขนาดนี้ และเนื่องจากลำนี้เป็นเครื่องจริงเราก็จะสามารถมองเห็นผืนบังคับและพวกกระเดื่องและ อุปกรณ์ระยางบังคับผืนบังคับต่างๆได้อย่างชัดเจนนะฮะ นี่เลยนะครับนี่ผมให้ดูบริเวณใต้ปีกที่จะเห็นบริเวณที่เป็น aileron แล้วก็ flap นะครับ นี่นะฮะส่วนนี้จะทำให้เห็น aileron ที่ปีกขวาอย่างชัดเจนพร้อมกับ trim ปรับเอียงนะฮะ aileron เอาไว้ใช้เอียงเครื่องบินเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อให้เกิดการเลี้ยวได้นะครับและจุดนี้เราจะเห็นพวงหางได้อย่างชัดเจนนะฮะเราเห็นสิ่งที่เรียกว่า elevator เอาไว้ กระดกหัวขึ้นกระดกหัวลงนะครับกระดกหัวลงก็เอาไว้บินลดระดับลงกระดกหัวขึ้นก็เอาไว้บินขึ้นนะครับนี่เลยเห็นชัดเจนพร้อมแผ่น trim ปรับนะฮะไม่ใช่ทิมพิธาเดอร์แผ่น trim นั้นเอาไว้ใช้ปรับเล็กๆน้อยๆนะฮะโดยเฉพาะเวลาจะนำเครื่องขึ้นหรือลง เครื่อง T หก แบบนี้นั้นเคยประจำการอยู่ในฝูงบินที่ห้าสิบสามด้วยนะฮะเคยมีผู้บังคับกองบินห้าท่านชื่อนาวาอากาศโท จำหลัดทัพอาภาและจ่าอากาศเอกนาวิกสวีแพทย์ได้บินเครื่องบินแบบ T หก นี้กลับมาจากดอนเมืองเพื่อที่จะกลับมาที่กองบินห้าประจวบคีรีขันธ์ในวันที่เก้าพฤศจิกายนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่หรือเจ็ดสิบกว่าปีเครื่องได้หายสาบสูญไปในวันที่เก้าพฤศจิกายนสองสี่ เก้าสี่นั้นนะฮะ จนกระทั่งมาถึงประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว จังหวัดระนองนะฮะได้มาพบซากเครื่องบินแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเครื่องอะไรและเป็นของใครนะฮะจนสุดท้ายได้รับการพิสูจน์ทราบว่าเป็นเครื่องของท่านทั้งสองนะฮะจนสุดท้ายได้มีการนำเอาชิ้นส่วนของเครื่องบินบางส่วนและดินใต้ที่นั่งนักบินทั้งสองกลับมาทำพิธีบำเพ็ญกุศลในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมทูปะเตมีกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีนะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวของเครื่องบินสองลำที่ตั้งอยู่ในบริเวณพิพิธภัณฑ์ของกองบินห้าประจวบคีรีขันธ์นะฮะจริงๆมีเครื่องหลายลำนะครับแต่ผมขอยกสองลำที่น่าสนใจนี้ซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ